สวัสดีครับทุกท่านที่มารับชม นี่ครับสำหรับวันนี้จะพามาชมต้นถุงเงินถุงทอง นี่ครับเห็นป่ะครับถุงมันอันนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ซึ่งจะมีอยู่ทั่วไปเนาะ แต่สำหรับวันนี้ครับผมจะพามาชม ต้นที่แปลกออกไปก็คือ ต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้ไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้ นี่ครับ นี่คือใบที่เป็นเต็มฟอร์มเห็นบ่ครับผม ใบเหมือน UPI เลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ แปลกมากๆเลยครับผม นี่ครับซึ่งถุงเงินถุงทองตัวผู้นั่น จะเกิดขึ้นได้ยากพอสมควรครับผม สำหรับต้นนี้เกิดจากการผ่าตาครับผม ทำการผ่าตาแล้วเกิดการกลายพันธุ์ มาเป็นตัวผู้เนาะพี่น้องแต่ว่า ความด่างเพิ่นนั่นจะหายไปครับผมลักษณะของใบเพิ่นก็จะ เป็นหนาๆครับผมพี่น้องนี่ครับจับเบิ่งก็จะเป็นแข็งๆเลยครับใบเพิ่นครับผม หนามากๆเลยครับผมไปเบิ่งต้นแม่เพิ่นนี่ครับผม ต้นที่ทำการผ่ายกยอดไป นี่ยังบ่ทันฟื้นตัวดีเลยครับผม จะเห็นว่า นี่เป็นต้นถุงเงินถุงทองทั่วไปเนาะครับผม นี่ครับต้นที่ ทำการผ่าแยกออกมา อันนี้เป็นหน่อเพิ่นครับผม นี่ครับ ผ่าลายตาอยู่ครับผมแต่ว่าได้มาแค่ต้นเดียวครับผม นี่จะ มาฝาก ทุกท่านที่ รับชมในช่อง จะมีของแปลกๆมาให้ชมเรื่อยๆครับผมถ้ามี จะมานำเสนอเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้นั่นกะ ส่วนมากถ้าใครมีกะจะบ่ค่อยขายครับผมพี่น้อง เพิ่นจะเก็บไว้ ตั้งเป็นคู่ตัวผู้และตัวเมียก็จะเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม เป็นการ ผสมผสานระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเนาะความเชื่อแบบคติโบราณเราครับผม เพราะว่า เพิ่นจะเกิดขึ้นได้น้อย นานเกิดขึ้นทีครับผม จะบ่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นะครับก็จะมา นี่ครับเห็นหูเพิ่นบ่ครับผม นี่ครับสัญลักษณ์ของ ตัวผู้เนาะครับผมพี่น้อง แต่ก่อนนั้น ผมก็เห็นแค่บ่มีถุงก็นึกว่าตัวผู้แล้วครับผมแต่จริงแล้วตัวผู้จริงๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม ถ้าผมมีไม้แปลกๆอันใดจะมาให้ชมเรื่อยๆเด้อพี่น้อง โปรดติดตามช่อง108อีสานบ้านนาขอบคุณครับ